สวัสดีจ้าครูน้อยร้อยเอ็ดจ้ามื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมแหละจ้าวันอาทิตย์จ้า เฮาก็จะมาปลูกต้นไม้คือเก่าจ้ามื้อนี้ได้ต้นมะยมมาจ้ะมะยมมะยมบ้านๆเฮาจ้ามะยมส้มจ้า แล้วก็ ลำไยอีดอจ้าเอามาซ่อมต้นที่มันตายจ้า ปลูกครั้งที่แปดสิบแปดแล้วจ้า นี่แปดสิบเก้าคือสิยั่งอยู่จ้า ปอเทืองอาทิตย์ที่แล้วเฮาหว่านปอเทือง หว่านปอเทืองก็มาเบิ่งกันจ้ะ เกิดและจ้าปอเทือง เป็นพืช บำรุงดินจ้านี่ หลังจากที่เฮาปั่นอาทิตย์ดวงหันเนาะ ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะเกิด เกิดงามเนี่ยจ้ะ กำลังงาม ในเนื้อที่เจ็ดไร่จ้ะ ทั้งหมดก็ทั้งเฮ็ดไร่นาสวนผสมก็สิบเอ็ดไร่ละจ้ะ ทั้งขุดสระขุดหยังก็สามไร่ละจ้ะ ทางนี้เฮาก็สิ สูบปลา บ่อดินเฮาออกแล้วเฮาก็สิ เอาน้ำลงใส่ใหม่ตัดหญ้าตัดหยังออกจ้า ปรับสภาพแล้วอีกบ่อหนึ่งค่ะ ปลาดุกเลี้ยงปลาดุก ปลาดุกปลานิ่น อันนั้นก็สาใหญ่ สาใหญ่ที่เฮาปล่อยปลาไว้ โอ้ยปีนี้มันคือบกแล้วค่ะแต่มึงเนี่ยหัวผ้าลงเลย เถามันลง น้ำคือบกเร็วค่ะแต่เบิ่งจ้ะ บกเร็วเนาะ
โซลาร์เซลล์
อืม ตอนแรกเที่ยวว่าจะสอนว่าจะสอน
สายมันขาด มันบ่ได้
นี่ก็เหลืออีกบ่อหนึ่งเขาบ่ทันได้เก็บปลาจ้ะ
เสือขึ้นบนนี้เลยบ่
เบิ่งก่อนมันหนาว
มันหนาวมื้อนี้หนาวหนาว
แกว่าเอาขึ้นก็เก็บได้เลยเด้นี่ เดี๋ยวข่อยข่อยไปหดทางหุ่นก่อน
บ่ได้ บ่ทันน้ำมันยังหลายอยู่
สูบน้ำ สูบข้าวเดียว นี่ก็ เขาว่าให้ตัดแต่งคือว่าตัดแต่งเท่านี้ ผักหวานปลาเนี่ย
ผักหวานป่า
ต้นนี้สามปีแล้วไงเนี่ย ต้นนี้มันคือบ่มีกิ่งกระโดงมันคือบ่ทางเห็นนะ
อืมกำลังเขียน
อ้าวไม่ทางเห็นเลย สาหลังเดิมปีนี้ว่าสิ
อันนี้ก็บกเร็วกันนะ
เอาน้ำออกเพราะว่าเฮาโซลาร์เซลล์เฮาบ่ทันได้เสียบใส่โอ้ยบักม่วงเนาะ
มึงเนี่ย ปีนี้ดอกม่วงจับเต็มเลย
บักม่วงก็จับคักแท้
หลายครับ
หลังจากต้นบักม่วงแล้วเฮาก็มีอันนี้นำ
แล้วก็
เสาวรส เสาวรสอ่า
สับปะรด สีม่วงสีขาว
สีม่วงสีขาวโอ้บ่แม่นสีขาว
สีขาวสีม่วง
สีขาวสีม่วง ได้กินหน่วยอะไรได้จ้ะ หอมท่านหอม นี่ก็สาที่แหลกสาแหลก พอสิหดน้ำต้นนี้ล่ะเอาสูบน้ำให้มันออกให้มันหมด
จะเบิ่งทางคุณไปงามบ่ ดอกมันหลายบ่ อือ อืออือ
นี่หมกม่วงพัน แต่ต้นนั้นเป็นหมกม่วงปลาเนาะ
อืม
เขาเอากิ่งอ่อน
กิ่งมาเสียบ
ยังก็เขียวใหญ่มาเสียบ ทั้งต้นเลย
กิ่งมาเสียบ นี่หมองนี่
เออ
สามหม่องสี่หม่อง
เออต้นนี้เออ
ห้าหม่องหนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียบยอดขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดอ๋อ ไม่ได้เอาน้ำใส่มันละเขา นี่แม่ นี่แม่เป็นชุดกิ่งนี่
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้ก็น้ำดอกไม้คือกัน
อันนี้ก็น้ำดอกไม้สีทอง
นี่จะข้ามผ่านเลย โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
สะพานก็หักแล้ว
สะพานผ่านหรอ สะพานผ่านแม่น้ำ ปานโอ้ย มันอยู่กับเป็น ขึ้น นี่
อันนี้มันกินได้แล้วเดี๋ยวนี้
ฟังให้
มันบ่สมบูรณ์ซื่อๆเดี๋ยวเราไปโลด
สิขึ้นให้มันอันนี้ก่อน ข้างล่างนี่เป็นดอกกระเจียวปลูกไว้แล้วนี่ เทียก่อนเดี๋ยวจังน้อยฝนลงมามันก็จะขึ้นมาเป็นป้าดอกกระเจียว
หึ อันนี้
มีตัดหญ้ามันเรื่อยๆ
อันนี้ไหม ไอ้บักม่วงแก้วสีทองนะ
มันโตที่ต้องเป็นคือต้นเนาะ
แม่น ตัวนี้ หกคักเลย บ่ค่อยได้มาอาทิตย์ละเทื่อ หญ้าคัก อันนี้ยังก็แดงอันนี้แดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิ
อันนี้ก็แดงจักรพรรดิ นี่เลยตัวนี้ก็ออกดอกหลายนะ แดงจักรพรรดิ ตัวนั้นก็ต้นเสียบกิ่งอะไร
เดี๋ยวขึ้นต้นน้อย
นี่เด้ติด อืมนี่ล่ะ อันนี้เสียบกิ่งคือกันครับ
อันนี้บักม่วงแก้วบักตะสีทอง
อันนี้บักม่วงเขียวใหญ่ บักม่วงไอ้ น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้เขียวเสวย ตัวนี้เขียวเสวย
นี่น้องแซง
สามสายพันธุ์ตัวนี้ครับ เสียบ
น้องแซง ฟ้าลั่นแม่นบ่
ฮะ
น้องแซง
ไปน้องแซง
นั่นละสองตัว
น้องแซงบ่ได้ออกดอกปีกายก็บ่ได้กินนั่นบ่
อืม อันนี้อันนี้
ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น นอกนั้นก็เขียวเสวย
มาฟังนี่ครับ
อืมให้กันมา
ต้นยางกำลังใหญ่
อืมมันสู่กันกับอืม
ยางนา เป็นแถวเลยครับยางนา พวกข่าตะไคร้
อืม
ข่าตะไคร้ตัวนี้ป่า หยังก็ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ตัวนี้มันยังบ่ทันอันนี้
ดอกกระเจียวปลาดอกสีเขียว
มันกำลังอิหยังก็บรรทมอยู่
บอมันกำลังสร้างพอฝนตกออกมามันก็สิออก
ฝนตกมันจะแตกดอก
ออกดอกแล้วจังออกต้นอืม ช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ
ได้เบิ่งปอเทืองฝั่งนี้บ่
นี่เลยให้
หึ
จะอยากได้พันธุ์ไหนจะเอามาเสียบด้วยแบบแบบม่วงนี่นี่ แก้วขมิ้นเขาเมื่อยังมาเสียบด้วยนี่ นี่ต้นตอมันต้นมัน เอาช่องไว้นี่ไม่เสีย
อืม
ไม่ใช่ เกิดยัง
เกิดแล้วเนี่ยปอเทือง ลงได้อยู่บ่
แต่สีลงเลยตัวมันเกิดแล้ว
<laughs>
เกิดแล้วเลย
พาลงทางลัดอีก
โอ้ยพี่ค่ะเลย เอามันจังสี่ละ
ทีคักเลยปอเทือง กำลังแตกขึ้นครับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป
น้ำบัดเตรียมน้ำก่อนมันมาทันแห้งมันมาอยู่ดอกเนาะ
บ่เหลียว
คอยเอากาวอันมาสยอดใส่อยู่ไหม ก็ไปหลงข้าว เออมันจะอยู่อยู่ได้หยอดหูลงไปจังซี่
มา มื้อนี้ก็เร่งด่วนอีกเวลา
อ่ะ
เวลาเร่งด่วน
เร่งด่วนจะรีบไปรดให้มันเสร็จก่อน
กลับมื้อแลงอีกครับ <laughs> มาแต่ศรีเกษ มาร้อยเอ็ด
นี่เห็นไหมขาดทุนเลยนี่ นี่
เราเรา
ยิ่งอย่างนั้นเข็มมันหัก
แม่นบ่
ใช่ ต้นลำไย
อืม
แม่คือต้นบักงิ้วอะน่ะคอยบอกเลย
โอ้ย ก็สิบ่ย่างเหยียบน้ำก็เหยียบน้ำซะ
สอนเลยบ่ บักงิ้วแหม
แม่นบ่
ที่ว่าข่อยมองแล้วขายเนี่ยข่อยว่านี่ใบมันคือเดียวกันเลยล่ะอืม เป็นต้ม
ไป ไป
เฮ้ยอันนั่นเลยปีกล้วย
แต่พอไอ้ดอกกระเจียวไอ้ดอกเยอะก่อน ไอ้ปอเทืองงามจะไปไทยทีนึง ฮะ
อืม
ฝาก ฝากพี่น้องนะ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้อจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า บายบาย